โอเคทุกคนตามที่รัฐบาลบอกแล้วก็ให้ภารกิจเรามา เหมือนไอเซซ่ามันจะอยู่แถวๆนี้นะ จริงเหรอ เออฉันเริ่มกลัวแล้ว อย่ากลัวมันสิ ขนาดครั้งนั้นเรายังเกือบจะชนะมันได้เลย เป็นพวกแกคนเดียวเลยกรีน เออใจเย็นใจเย็น <laughs> ในที่สุดก็ต้องหาตัวฉันเจอสินะพวกแกน่ะ เฮ้ย ไอเซซ่า มึงอะตายซะ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ เป็นไง ฉันมีบาเรียอ่อนๆอยู่ ต้องทำแบบนี้แล้วสินะ ย่าโอ๊ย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 แรงดันปืนไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วโอ๊ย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  โอ๊ย แรงดันปืนอีกแล้วย่าจะต้องพุ่งไปให้ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปาระเบิด เอานะทุกคน เดี๋ยวเรา ปาระเบิดเอง ไฟ Fire the hole! Fire the hole! Fire the hole! โอ้ยโอ้ยระเบิดเป็นอ้า ตาฉันบ้างแล้วล่ะ ฉันจะไม่ให้พลาดเลย ฉันจะไม่ ให้ทุกคน เฮ้ย อะไรของนายเนี่ยกริน Fire the hole! ไอ้เหี้ยระเบิดใช่ไหมเนี่ย อ้า ชิบหายแล้ว มาเรียแตกชิบหายแล้ว มาเรียแตกโอ้ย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  เลือดกูตายอ้า อ้า อ้า โอ้ย นี่คือช่วงชีวิตสุดท้ายของฉันแล้วใช่ไหม ฉัน กำลังจะตายแล้ว ฉันคิดมาตลอดว่าฉันเป็นที่หนึ่ง ฉันน่ะ ไม่คิดเลยว่าฉันจะมาแพ้พวกอเล็กซานเดอร์วีรบุรุษแห่งสวยนี่ เพื่ออะไร ฉันทำไปเพื่ออะไร เออ มันจบสักทีนะ เรื่องบ้าๆนี่ ในที่สุดบิดาของซอมบี้แม่งก็ตายแล้ว เราทำมันสำเร็จ เราสามัคคีกันมาก ไม่มีอะไรพลาดเลย วู้ เฮ้ย แกบังอาจมาฆ่าหัวหน้าของฉัน ไอ้พวกอเล็กซานเดอร์ เฮ้ย มึงใครเนี่ย ฉันชื่อนุย เป็นมือขวาของท่านผู้นำ มึงบ้าปะเนี่ย มึงเข้าร่วมกับซอมบี้เหรอ ซอมบี้คือที่สุด ซอมบี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดกาล นี่คือสาเหตุที่ฉันเข้า เอาไปแดกซะ ยิงก็ไม่โดน เฮ้ย แกก็เป็นได้แค่อเล็กซานเดอร์ ไอ้วีรบุรุษเฮงซวยเท่านั้นแหละ เฮ้ย โชคดีละกัน